คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อยั่วน้ำลายท่านเล่นเฉยๆ หากผู้ชมท่านใดดูแล้วน้ำลายแตกฟอง ข้าพเจ้าไข่ดาว channle ต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะ รู้เรื่อง <laughs>
ทุกคน พี่บีมีหอยหวานถาดใหญ่เลย วันนี้เราจะมากินหอยหวานกับน้ำจิ้ม นี่น้ำลายไหล แซ่บๆเลยนี่พี่ดาวเป็นคนทำครั้งแรกเลยเนี่ยที่ได้กินหอยหวานนี่ว่าไม่เคยกินไม่รู้รสชาติเป็นยังไง ถ้าเพื่อนๆคนไหนเคยกินก็ลองบอกพี่บีมาดูนะว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะอร่อยชอบหรือไม่ชอบยังไงนะ ไปเพื่อนๆมาน้ำลายไหลมากินกันดีกว่า ดาวมากินแล้ว
โอเค กินเลยกินเลยกินเลย
เนื้อมันขาวมาก นี่เพื่อนๆเอามาแล้วเอามาแล้ว
ไม่เล่นไปยัง
นี่ดู ครั้งแรกครั้งแรกมา
สวัสดีครับ
คำแรกเอาไหมเอาก่อนเลยไหม เอานะคำบอกเพื่อนๆด้วยรสชาติเป็นยังไง ความรู้สึก เป็นไง
มันก็ดึบๆปลาหมึกอะ
เนาะ
เนาะอร่อยจ้าอร่อยครับ
เนาะอะไรยังไม่ได้กินเลยมันเนาะ
อ้าว
ยังไม่ได้กินเลยมันเนาะ
อืม
อร่อยไหม น้ำจิ้ม
อร่อยครับเพื่อนๆ
กินแต่ยอดชะอม
อ้าวหลุด
อร่อย มันจะเป็น เนื้อสัมผัสมันจะเป็นปลาหมึก
ใช่ครับปลาหมึก
แต่กินจะไปทางห้อยแมงภู่ ใช่ไหม คิดเหมือนกันไหมเพื่อนๆคือยังไง
เพื่อนๆบอกเพิ่งกินครั้งแรกรู้มากอย่างมึง
โอ๊ยโอ๊ย <laughs> อธิบายให้ฟัง มือมั่งไม้มั่ง ดาวกินกับยอดชะอมมาเลย
คำโตๆเลยเพื่อนๆ
จัดไป
อร่อยจัด อร่อยอ่ะ
ยอดชะอมอ่ะ อ่อนๆเลย
นี่เพื่อนๆ งัดเลยโอ้ยบัวเลยบัวเลย มันจะออกในตะกะ สองคนผัวเมีย
<laughs> ถ้าเอาไปผัดกะเพราเอาไปยำน่าจะอร่อยเนาะเนื้อมันแน่นอ่ะ อืม อร่อยว่ะ
ต้องลวกแป๊บเดียว
เนาะ
นี่เมื่อเราลวกนานไปนิดนึงไม่เคยทำ
เราไม่รู้อ่ะ อร่อยมาก อร่อยจริงอ่ะ
อร่อยจริงอร่อยจัง อืม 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 อร่อย
อร่อย
กินไม่พูดหรือไม่จาเลย
อร่อยอร่อย อืม
เนื้อมันจะขาวๆเนาะ เนาะสะอาดเนาะ
อืม มาแล้วเริ่มมาแล้ว
เผ็ด
ใช่
<laughs>
แต่อร่อยอ่ะ อยู่กินไม่ได้อ่ะ
อืม อืม
หอยหมดเลยผักยังไม่เข้าปากเลย
แต่อร่อยครับ ซื้อมา3 โลกินไม่อยู่มาได้เยอะเนาะ
อร่อยจริงนะเพื่อนๆธรรมดาพี่ดาวไม่ค่อยกินหรอก
อืม
พี่ดาวกินแต่หอยแมงภู่
อืม มีลูกโดดด้วยครับเพื่อนๆนี่ลูกโดดครับ เข้าปากครับ อือ
อร่อยอ่ะ
อร่อยใจ
อืม
ไม่เคยลอง
อืม
แต่เดี๋ยวน้าจะลองกินอะไรนะ
หอยโข่ง
หอยโข่งน่ากินเนาะ
มันก็น่าจะ เนื้อสัมผัสมันกันนะ
ไม่รู้ว่าคนละสายพันธุ์กันก็ไม่แน่แก
อร่อยจริงว่ะ อร่อย ไม่เผ็ดก็ไม่อร่อยนะ
อร่อยอ่ะ
อืมอร่อย
สุดยอดเลยเพื่อน
อร่อย
ถ้าใครเอาไปทำอะไรอร่อยก็ คอมเมนต์มาบอกกันมั้งเนาะพี่เนาะ
อืม อร่อย ตัวใหญ่ๆ ต้มกับ ตะไคร้ใบมะกรูดนะเพื่อนๆดับกลิ่นคาวได้ดีเลยอะ แต่คิดว่าถ้าเอาไปทำยำน่าจะอร่อย ตัวมันใหญ่นะแต่เนื้อมันไม่หด
เรื่องมันโหดเราก็ไม่รู้ ความ5 บาท 10 บาทก็อามุ
เนี่ยตัวมันใหญ่มาก อร่อย
ข้อน้ำไหม
ตามเอง อร่อย
โอ้เพื่อน โดด
แงะออกมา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  ขาวขาวอวบอวบโอ้แม่สาวน้อย
สุดยอด
อร่อยมาก
แม่ผักอะไรแก้มมาไม่รู้อ่ะ
เผ็ดจริง อร่อยอะเพื่อนๆ
เดี๋ยวต้มยำกะหล่ำปีป่ะ
เอากะหล่ำปีก็ได้ น้อยอร่อยแต่เผ็ด
ต่อยก็หั่น ใช่ป่ะ
หั่นมาก็ได้ อย่าขาดนะอย่าขาดนะ เอาตามันออกด้วยนะเพื่อนๆ อืม อร่อย ได้ยังดาว
ได้แป๊บนึง
จิ้ม ใครที่ไม่เคยลองต้องลองนะเพื่อนๆ อร่อยจริง ขันแบบบ้านนอกนะเพื่อน ใช้กระมังทำน้ำแข็ง อร่อยก็อร่อย เผ็ดก็เผ็ด โอ้ย
เขาเรียง
ขอบคุณครับ
เรียงมั้งบอก
มา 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 มากิน เผ็ดอะแต่อร่อย
อร่อยมากเพื่อนนี้ เพื่อน เขาเรียกว่าไม่เตรียมไม่เตรียม โอ้ย
อร่อย อร่อย โทษนะ
กินกันครับพี่ๆน้องๆ
หอยจะหอย
ไม่รู้เป็นไรชอบพูดเนอะ
คนสุพรรณมันก็ต้องเนยอยู่แล้ว เอกลักษณ์เนาะเพื่อนๆเนาะ จุ่มไว้ก่อน ผักโอ้ยผักหน่อย เนื้อมันจะแน่นกว่าหอยอันอื่นเยอะมากเลยอะ เริ่มเมื่อยแล้ว
ฝากถึงพี่ๆน้องๆที่ทำงานอยู่ต่างประเทศนะครับ คิดถึงญาติคิดถึงพี่คิดถึงน้องก็ สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้ อย่างว่าเราอยู่บ้านเราเนาะ คนไปไกลก็ต้องเป็นห่วงบ้าน
คนเราก็ต้องดิ้นรนเนาะพี่น้องเนาะ ไม่มีใครอยากไปตั้งบ้านตั้งเมืองหรอก
ไปอยู่บ้านเข้าเมืองเข้าก็อย่างว่าเนาะ หาของกินยาก เข้าใจดีนั่นแหละเข้าใจ เนาะ
ที่ไหนมันก็ไม่เหมือนบ้านเรา
ใช่ เป็นกำลังใจให้ตู้ๆเนาะ เนาะเขาสร้างอนาคตเข้าเนาะ อย่างพวกเราไม่มีอนาคต
เนาะ อนาคตลิบหลี
ฝากพี่ๆน้องๆกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สับตะไคร้สักนิด
อร่อยมากกะหล่ำปีก็หวาน
โอ้ย ข้าวน้ำอ่ะ
เพื่อนๆคงสงสัยนะว่าอันนี้คือกะหล่ำปีอะไรทำไมถึงหวานดัง อันนี้กะหล่ำปีปลูก สั่งทำพิเศษเลยนะเพื่อนๆปลูกมาจากดาวอังคาร
โอ้
ใช้น้ำแร่ในการลด
โห
มันจะได้รสชาติที่หวานกรอบอร่อย
ส่วนของผมถั่วฝักยาวครับ ปลูกที่ดาวอังคารเหมือนกันแต่ผมใช้น้ำก๊อก <laughs> เอาสักนิดนึง
เพื่อ
นิดหนึ่งกุกลิบ
ไม่ต้องพ
โอู
ด
้
กินต่อเลยเพื่อนๆ
ไม่ไหวเลยครับเพื่อนๆเดี๋ยวให้เมียผมกินแทน
อร่อยมาก
โอ้ย เพลท อร่อยมากว่ะ เดี๋ยวผมไปหาของกินก่อน
เป็นไงล่ะ เอ้าหลุด หยุดไม่ได้
มะม่วงเราเรียกอะไรภาษาอังกฤษ
Mango
ถ้าวันศุกร์อ่ะ
Friday
มะม่วง
<laughs>
เพื่อนจะหา
Mango Happy
คืออะไร
มะม่วงสุก
อ๋อมีความสุข
Happy Mango
สุดยอดนะครับเพื่อนๆ
Happy Mango
เอาสักหน่อยครับ
อร่อย สองคนยังกินไม่หมดเลย
คนซื้อมาซะ
ตะกะไง อีกนิดนะ อีกนิดนะ เดี๋ยวไม่พอ รู้ตัวอีกที
ไม่ไหว
บานเบิก
ลองไหม
กินไม่ลง
นี่ครับ
<laughs>
โอ้ย
กระต่ายกระเต่าดอกเด็ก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 
หมดเลย นี่อะไรครับชิโร่ยังไม่เห็น
เพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องไข่ดาว channle ด้วยนะเพื่อนๆ ไข่ดาวจะได้ทำ คลิป ต่อๆไป มีคำติชมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ ใต้คลิปได้เลยนะเพื่อนๆ เข้ามาพูดคุยเข้ามาทักทายเข้ามาติชม เอาสิไวๆ
ทำไมอ่ะ
เผ็ด
อ๋อจะเอา
ใช่
ใช้มือเลยนะเพื่อนๆกินให้เพื่อนๆดู
ชิ้นใหญ่ๆ
เอียงค้างหน่อยดิเพื่อนๆไม่เห็น เป็นไง รสชาติ
อร่อย
เปรี้ยว
อร่อย
อร่อยไหม ถ้าบ้านทุ่งก็อย่างนี้ครับโอ้โหนี่ขอบนี้นะครับ
เขาเนี่ยหมูหน่อยนะเพื่อน
อร่อยครับ
อร่อยมาก
ไปปะ
พอแล้ว อร่อยมาก อร่อยทุกอย่าง
อร่อยไหม
อร่อย
นี่ครับเพื่อนๆโอ้โห บ้านไข่ดาวปลูกเองครับ มะม่วง
มะม่วงภาษาอังกฤษ
Mango
สีเหลือง
Yellow
มีด
อีโต
หมูคาเฟ่ เตา
อังโล
มีอีกไหม
เยลลี่ ปีโป้
ปีโป
ตลก
ว่าจะพอแล้วนะเนี่ย
เพื่อน
เพื่อน มันอร่อยมาก อร่อยมาก
หวานจัดอ่ะเพื่อนๆ
อันนี้ดีกว่าเมื่อกี้อ่ะ เมื่อกี้มันอมเปรี้ยว เหมือนได้ขึ้น
นี่มันน้ำดอกไม้เบอร์ซี่
สวรรค์
นี่มันมะม่วงอะไรนะ
มหาชนก
มหาชนก
วิญญาณหลุดออกจากร่าง
มีข้าวเหนียวน้อยนะ มิลลิครับ มิลลิใช่ป่ะ เก่งมากครับเก่งมาก เอาข้าวเหนียวมะม่วงไทยไปดังได้ สุดยอดเลย
ยังไม่พออีก
ยัง
อ๋ออิ่ม
เพื่อนๆดูนะครับ ยังไม่พอนี่ใช้กับใคร
<laughs>
<laughs>
อร่อยมาก อันนี้มันอมเปรี้ยว
แต่มันว่านะ มันไม่อะไรเลยมันดีเลยแหละ
อร่อย อร่อยเนาะ
มันอร่อยอะเพื่อนๆ อร่อยมาก เป็นนะ
พอยัง
อ๋อ เอาเช็ดมือหน่อย
คลิปนี้ก็จะพอไว้แค่นี้นะเพื่อนๆ ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง ไข่ดาว channle ด้วยนะ
<laughs> ลืมช่อง
อิ่ม
ฝากกดนะครับ ฝากเพื่อนๆกด Subscribe นะครับ ช่องไข่ดาวจะได้ มีกำลังใจ
ในการทำคลิปต่อๆไป
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย